สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง สามีรีแอคนะครับวันนี้ก็จะมา Reaction Performance เพลงใหม่ของ BUS นะครับก็คือเพลงก็คือเพลง LIAR แหละเนาะ น่าจะอ่านแบบนี้ LIAR ซึ่งโชว์ครั้งแรกที่ M ไม่แน่ใจว่าอะไรแต่มันเป็น งาน Mint Award สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่ True Icon Hall ไอคอนสยาม ตอนนี้ตื่นเต้นมาก แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครจะเป็น center เพลงนี้เนาะ แต่ว่าโทนก็จะเป็นโทนสีดำๆ เท่ๆหน่อย ปะ ไปดูกันเลย ไป ไลอา อารัน นี่มาร์ค มาร์คผมสั้นก็เท่นะ โหขุนพล นี่ฮาร์ด หน้าเหมือนพระเอก หนังจีนมากซีรีส์จีนโหจีนวูฟ เท่มาก ไทยหู เน็กหู เน็กโคตรดี พี่แชมพี่แชมโอ้โหปุณชัย คอปเปอร์นี่ แต่ละคน เอเอ ใส่แว่นด้วยนะ จัง ดูผมดิกันคิ้วด้วยนะ พีมวัสสุนี่จะมาแล้วจะมาแล้ว ลุ้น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  ตื่นเต้นมากตอนนี้ ไหนอ่ะ ขอเปิดแสงหน่อยนะ มาแล้วโอ้ โหเท่มากอู้มาร์ค นี่ แก๊งแรปเปอร์เดินเดินนำหน้าเลย นี่ มาแล้วพีม โอ้โห มาร์ค โอ้โห เปิดมาดีมาก นี่ ต่อด้วยพุทธชัย เน็ก ฮาร์ด โอ้โห สองคนนี้เซ็กซี่อยู่นะ นี่ พี่อาชิมาแล้ว เอเอ โอ้คอปเปอร์ นี่ดูจังหวะเลื้อย ดูจังหวะเลื้อย นี่ โอ้โห เสียงพีม เข้ามาก แล้วดูท่าเต้น โอ้โห ขุนพลเหรอเมื่อกี้ อะอะอะ นี่ เสียงขุนพลนี่เอกลักษณ์มาก อารันมา จินวุก โอ้โห จังเท่ว่ะ เฮ้ย เสียงไทยเหรอ เฮ้ย ไทยเสียงดีมาก แล้วต่อได้เน็ก โอ้โห เสียงเท่ว่ะ โอ้โห พีม เต้นดีมากอ่ะ นี่ฮาร์ด เซ็กซี่มาก นี่ พีม พีม เรื่อง performance นี่พีมจัดเต็มตลอด นี่ขุนพล โอ้โห ไทยกับพุทธชัย เสียงพุทธชัยพุ่งอยู่นะเมื่อกี้ นี่เน็ก โห พีม พีมอยู่ตรงกลางบ่อยอยู่เนาะ นี่ เสียงเหมือนมาร์กเลยอ่ะ เอ้ย จริงๆด้วย เซ็กซี่อยู่นะเสียงอ่ะ ต่อด้วยใครคอปเปอร์เหรอ ใช่เลย แต่กล้องอาจจะจับไม่ค่อยถูกคน นี่ ชอบตอนอ้วอาอาของขุนพลมาก ไม่ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆนะ โห เฮ้ย เท่ว่ะ
สุดๆไปเล
เท่มาก เท่มากเท่มาก
ย
เท่มาก โดยส่วนตัวเพลงนี้คิดว่า ว้าว เสียงไทย เสียงมันดู smooth อะ มันลื่นไหล มันฟังแล้วมัน มันดีอะ พีมก็ดีนะ ขุนพลอย่างเงี้ย มาร์ค คอปเปอร์ แรปทั้งสามก็ดี โอ้โห เน็กอีก ดีทุกคนเลย แต่ที่ชอบเป็นพิเศษจะชอบเสียงไทย รู้สึกว่าเสียงเพราะขึ้นแบบพัฒนาการเรื่องการร้องกับไทยอ่ะ ดีมากเลยนะ แล้วก็ขุนพลเพลงนี้ใช้เสียงเก่งมาก ว่าอะอะอะไรนั่นนะโอ้โห เดี๋ยวรอดูเลยตอน วันที่เท่าไหร่นะ สิบเอ็ดเหรอ เอ็ม วี อะเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนะครับทุกคน ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ บ๊ายบายนะครับ ว้าอะอะอะ